เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับทุกคนว่ารถหรูป้ายแดงเวลาออกมาจากโชว์รูมแค่ปี 2 ปี ราคาหลาย ๆ คันเนี่ยหายไปเป็นล้านครับ รถหรูพวกนี้ราคามันจะหายไปเยอะในช่วง 3 ปีแรกครับ หลังจากนั้นอัตราการตกของราคามันจะค่อย ๆ ชะลอตัวลง ทำให้มันเป็นจุดคุ้มค่าน่าซื้อมาใช้ในช่วงที่ผ่านไป 2-3 ปีนี่แหละครับ รายการ Luxury Eco เป็นรายการที่ผมจะพาทุกคนไปดูรถหรูยอดนิยม ที่เราสามารถเลือกเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ลดลงมาในจุดที่น่าซื้อแล้วครับ ทุกคนครับ นี่คือรถที่ผมใช้งานประจำวันนะครับ คันนี้เป็น GLC 300e ตัว Plug-in Hybrid นะครับ ผมเคยทำรีวิวรถคันนี้ไปแล้ว แล้วก็มีเสียงเรียกร้องกันมาว่า อยากจะดูตัวที่มันเป็นตัว Standard SUV บ้าง เพราะคันนี้มันเป็นคูเป้หลังคาลาดครับ นี่เลยครับผมจัดให้ครับ คันนี้จะเป็น GLC 220d AMG Dynamic นะครับ ซึ่งเป็นรถในตระกูล GLC เหมือนกัน เป็นตัว Minor Change เหมือนกัน แต่คันนี้มันจะใหม่กว่าครับ เพราะเป็นรถที่เขาเปิดตัวในปี 2021 ครับ ตัวดีเซลคันนี้จะเป็นตัว Minor Change ที่จดทะเบียนในปี 2022 นะครับ ตัวรถก็เลยอายุแค่ 2 ปีเอง ไมล์วิ่งไป 69,000 ครับ ราคาป้ายแดงของเขาก็คือ 3,699,000 บาทครับ ซึ่งจะถูกกว่าตัวคูเป้ของผมอยู่ประมาณสัก 500,000 บาทครับ ส่วนรถคันนี้เมื่อผ่านการใช้งานไปแล้ว 2 ปี ราคาเขาลดลงมาเหลืออยู่ที่ 2,550,000 บาทครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะรถดีเซลล้วนเนี่ยราคามันจะแข็ง มันจะตกน้อยกว่าตัวที่เป็น plug-in hybrid อยู่แล้วครับ ตัวดีเซลคันนี้ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมของตัว GLC ทั้งหมดครับ ก่อนที่เราจะไปดูdetail ของรถกัน เดี๋ยวให้ผมเล่าประวัติและข้อมูลของตัว GLC ให้ฟังก่อนครับ เอาเรื่องชื่อก่อนครับ ว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า GLC ความจริงแล้วมันมาจากภาษาเยอรมันครับ G มันมาจากคำว่า Geländewagen ครับ แปลว่า off road ส่วน LC แปลว่า Class C ครับ พอเอามารวมกันมันก็เลยแปลว่า C Class Version Off Road นั่นแหละครับ GLC มีแค่ 2 gen นะครับ gen แรกเนี่ยออกมาปี 2016 ก่อนจะมีการทำ minor change ในปี 2019 แล้วก็มีการปรับโฉมใหม่เป็น Gen 2 ตอนปี 2023 ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ แต่ทุกคนครับจริงๆแล้ว GLC ในบ้านเราอ่ะมันจะมีอยู่ 4 ตัวครับ ตัวแรกคือ Gen 1 ที่ออกมาเป็น Original ตัวแรกปี 2016 ใช่ไหมครับ ส่วนปี 2019 มีการ Minor Change ปรับโฉมรูปลักษณ์หน้าตาอะไรใหม่ เปลี่ยนออปชันใหม่ ปรับ interior ภายในใหม่ ให้มันดูแตกต่างไปกว่าเดิมนิดนึง ส่วนปี 2021 เป็นตัวพิเศษครับ มันคือตัว minor change ของ minor change อีกที ซึ่งมันจะเป็นการปรับตัว option detail เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อยู่ในตัวรถ อันเนื่องมาจากในช่วงปี 2021 มันจะเป็นช่วงที่ขาดแคลนชิปในการใช้งานทั่วโลกครับ ในช่วงปี 2021 เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่เบนซ์ยี่ห้อเดียวหรอกครับที่เป็น มันเป็นแทบจะทุกยี่ห้อ ที่ต้องส่งมอบรถเยอะ ๆ ในช่วงเวลานั้น แล้วชิปมันไม่พอครับ ส่วนที่ปรับแล้วก็เรียกว่าแตกต่างกลายมาเป็นโฉมปัจจุบันก็คือปี 2023 อีกรอบหนึ่งครับ ทำให้ในตลาดประเทศไทย เวลาเรามองตัว GLC มันจะมีรถในสเปคที่ไม่เหมือนกันอยู่ 4 ตัววิ่งอยู่บนถนนครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับ ว่าถ้าเอาไอ้4คันนี้วิ่งปนๆกันคนทั่วไปที่ไม่ได้สนใจตัว GLC เป็นพิเศษ แทบจะแยกไม่ออกเลยครับ ว่าตัวไหนคือ gen ไหน ตัวไหนคือรุ่นใหม่ ตัวไหนคือรุ่นเก่า เพราะว่าลักษณะพิเศษของเบนซ์อย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงรถของเขาเยอะมากเวลาทำ minor change หรือเวลาเปลี่ยนโฉมครับ ไม่เหมือนหลาย ๆ ยี่ห้อที่จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปแทบจะทุก 2-3 ปีเลยทำให้รถซีรีส์เดียวกันรุ่นเก่า ๆ ที่วิ่งอยู่ก่อน มันดูเชยหรือตกรุ่นเร็วครับ ในภาพรวมตัว GLC จะมีรถอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ Standard SUV แบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ Sport SUV ซึ่งเขาเรียกว่าตัว SUV Coupe ครับ มันจะเป็นรถแนวหลังคาลาดออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ทั้ง 2 รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาให้การขับขี่และการใช้งานแตกต่างกันครับ และทั้ง 2 รุ่นจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซล และตัว Plug-in Hybrid ให้เราเลือกตามความพอใจเลย และราคาก็จะแตกต่างกันด้วยครับสำหรับคนที่เลือกความอเนกประสงค์และใช้งานในครอบครัวเป็นหลัก ต้องการความสะดวกสบาย ต้องการความรู้สึกที่มันนั่งสบาย ก็จะเลือกตัว SUV หลังคาปกติแบบนี้ครับ ซึ่งทำให้ออปชันที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซล เพราะมันดูแลง่ายไม่ซับซ้อนประหยัด และยังมีอัตราเร่งที่ดี เพราะมันเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบชาร์จครับ ส่วนคนที่เลือกตัวคูเป้ที่เป็นแนวสปอร์ตหน่อย อันนั้นเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานแค่คนหรือ 2 คนครับ และก็ต้องเป็นคนที่มีความต้องการรถที่ขับออกแนวสปอร์ตหน่อย ก็คือขับสนุกนั่นแหละครับ ดังนั้นออปชันที่คนส่วนใหญ่ชอบสำหรับตัวคูเป้เขามักจะเลือกตัวที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด เพราะมันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเพิ่มแรงบิด รถมันจะขับสนุกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเมื่อมีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยครับ สเปคคร่าวๆของรถคันนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2 ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดครับ ซึ่งตัวรถรุ่นนี้จะเป็นขับหลังนะครับ ไม่ได้เป็นตัว 4MATIC แบบตัวคูเป้ครับ ตัวคันนี้มันเป็น minor change ที่มีการปรับเปลี่ยนการตกแต่งภายนอกแตกต่างไปจากตัวแรกนิดหน่อยครับ ก็คือตัวกระจังหน้าก็จะเป็นตัว Diamond Radiator Grille ที่เป็นตัวใหม่ของตัว Mercedes-Benz ครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาใหม่ให้มันดูดุดันขึ้นครับ ตัวล้อก็จะได้เป็นแม็กของ AMG แบบ 5 ก้านคู่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดสังเกตที่สำคัญสำหรับการดูตัว minor change ที่เป็น AMG ครับ อันนี้มันจะมีโลโก้ของ AMG อยู่ที่ล้อแบบนี้เลย สเปคของยางก็จะเป็นตัว 235/55 R19 นะครับ ทุกคนครับ รถตัวโฉมนี้เขาจะมีการโหลดให้มันเตี้ยลงประมาณ 1.5 เซนนะครับ ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะน้อยแต่สำคัญครับ เพราะว่ามันเป็นตัว AMG เขายังคำนึงถึงความสนุกและความสปอร์ตในการขับขี่ด้วย การโหลดรถให้มันเตี้ยลงแค่ 1.5 เซนติเมตรเนี่ย มันมีผลเยอะกับ performance เวลารถมันขับเร็วครับ GLC รุ่นนี้มันเป็นรถที่เน้นให้ใช้กันเป็นครอบครัวครับ ดังนั้นจุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ของรถรุ่นนี้ก็คือเรื่องของระบบ safety หรือระบบความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ซึ่งมันเริ่มต้นจากไฟหน้าอันนี้ครับ ไฟหน้าของ GLC รุ่นนี้จะเป็นตัว multi-beam ครับ ตัวไฟ multi-beam เนี่ยมันเป็นไฟที่แรงมากครับ พอเอามาใส่แล้วเขา set up ให้เข้ากับรถเนี่ยทำให้ตัวไฟอ่ะมันสามารถส่องได้ไกลถึง 650 เมตรครับ คือส่องได้ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยอ่ะ แต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นไฟที่ไปแยงตาคนอื่นๆที่เขาขับรถนะครับ เพราะไฟ multi-beam รุ่นนี้มันปรับองศาของไฟได้อัตโนมัติครับ อย่างเวลาเราขับรถแล้วมัน detect ว่ามีรถที่กำลังสวนมา เขาจะมีการปรับองศาของไฟให้ต่ำลง แล้วก็บิดไฟออกไปเพื่อลดความสว่างของไฟไม่ให้มันไปแยงตารถฝั่งตรงข้ามที่สวนมาครับ ซึ่งมันจะทำให้ปลอดภัยทั้งกับคนขับรถคนอื่น และก็ปลอดภัยกับตัวเราเอง ลองนึกถึงคนที่ขับรถสวนกับเรา แล้วโดนไฟแยงตาแล้วเขามองอะไรไม่เห็นแล้วขับสวนกับเราพอดี มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ตัวไฟพอมันปรับได้ มันก็เลยปรับให้เข้ากับพวงมาลัยและการเลี้ยวโค้งครับ พอเราบิดพวงมาลัยเลี้ยวโค้งไปทางซ้ายหรือทางขวา ไฟมันจะส่ายตามให้ทำให้การขับขี่มันมีทัศนวิสัยที่ดีในเวลาขับกลางคืน โดยเฉพาะคนที่ขับต่างจังหวัดแล้วถนนเปลี่ยวๆไกลๆครับ ตัวไฟมันเป็น Adaptive High Beam ด้วย หมายความว่ามันปรับไฟสูงไฟต่ำให้อัตโนมัติครับ เวลาเราขับรถทางไกลทางตรงยาวๆ รถมันจะ detect ได้เอง แล้วมันจะค่อยๆ ปรับไฟให้สูงขึ้น เพื่อให้เรามีระยะการมองที่ไกลขึ้นครับ มาดู detail การใช้งานของรถคันนี้บ้างครับ ทุกคนครับ รถคันนี้มันเป็นรถที่ออกแบบตามมาตรฐานยุโรปนะครับ ดังนั้นพวกการใช้งานต่างๆ รวมถึงระบบอะไรต่างๆของเขาจะเป็นมาตรฐานยุโรปหมดเลยครับ ทั้งตัวสเปครถและระบบ safety ก็จะเป็นไปตามมาตรฐานยุโรปด้วย แต่รถคันนี้มันจะพิเศษนิดนึงครับ ก็คือมันเอื้อให้เราปรับค่าอะไรต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง เพื่อ custom made รถเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการขับขี่ของเราจริง ๆ ครับ ภายในรถเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เราสามารถที่จะเข้าถึงและเปิดดูได้เยอะมากเลยนะครับ ใครที่ชอบศึกษาข้อมูลรถเนี่ยก็คงจะชอบครับ ตัวรถมีของเล่นเยอะครับ ขอเริ่มจากตัวรีโมทเลยแล้วกันครับ รีโมทของรถเนี่ยจะเป็นระบบ Keyless Go นะครับ มีปุ่มมาตรฐานก็คือปุ่มล็อกรถ ปุ่มปิด ปุ่มเปิดฝาท้ายตามมาตรฐานปกติครับ มีกุญแจแบบ manual ถ้าเกิดว่าเราแบตเตอรี่หมดก็สามารถที่จะใช้กุญแจนี้ไขเข้ารถได้ครับ รวมถึงมันเป็นกุญแจสำหรับล็อกเกะภายในรถด้วย เวลาเราจะให้เขาเอารถไปจอด หรือเอารถไปล้างเนี่ย เราเอาของมีค่าใส่ในเกะแล้วก็ล็อกรถ แล้วให้แต่ตัวรีโมทนี้กับคนที่เขาขับรถไปบริการให้เราก็ได้ครับ ความที่มันเป็นกุญแจ Keyless Go ดังนั้นเนี่ยเราพกใส่กระเป๋า แล้วก็เดินมา เปิดประตูรถได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทใดๆ ซึ่งรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้กันเยอะครับ เวลาเราล็อกก็แค่กดปุ่มล็อกแค่นี้เองครับ โอเค แต่ทุกคนครับ อันนี้มันก็จะสะดวกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเปิดได้ทุกบานเลย เพราะว่าตัว Keyless Go ของตัวเบนซ์รุ่นนี้มันดีไซน์ออกมาให้เราสามารถเปิดประตูบานไหนก็ได้ครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสำหรับสุภาพสตรีที่ขับรถคนเดียว และบางทีเราไปจอดตามที่เปลี่ยว หรือจอดในห้างที่ไม่ค่อยมีคนอย่างเงี้ย เวลาเราเปิดประตูบานหน้าบานหนึ่งแล้วมันเกิดมีคนซ่อนอยู่ด้านหลัง แล้วแอบขึ้นประตูหลังเรา หรือเข้ามาประกบเราจากทางด้านข้าง มันก็จะไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ เขาก็เลยออกแบบมาให้มันสามารถที่จะล็อกประตูอีก 3 บานได้ โดยที่เราสามารถที่จะตั้งค่าให้มันเปิดเฉพาะประตูบานหน้าฝั่งคนขับบานเดียวก็ได้ด้วยครับ ก็แค่กดปุ่มล็อกกับปุ่มเปิดพร้อมกันแค่นี้เองครับ จนไฟมันกระพริบครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราเปิดประตูปกติครับ มันก็จะเปิดประตูหน้าได้ แต่ประตูหลัง จะเปิดไม่ได้แล้วครับ ส่วนลูกเล่นอีกอย่างที่เหมาะกับเมืองไทยก็คือตัวรีโมทเนี่ยมันออกแบบมาให้สามารถที่จะเปิดหน้าต่างระบายความร้อนก่อนที่เราจะเดินเข้ามาสตาร์ทรถได้ เวลาเราจอดรถตากแดดแล้วเราเปิดประตูเข้าไปนั่งเลยอ่ะมันจะร้อนอบมากครับกว่าแอร์จะทำงานจนมันเย็นมันก็เปลืองพลังงานครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปิดหน้าต่างระบายลมร้อนก่อนที่เราจะเดินมาถึงรถง่ายๆก็แค่กดปุ่ม เปิดค้างไว้แบบนี้ครับ มาดูการใช้งานท้ายรถบ้างครับตัวท้ายรถเนี่ยสามารถเปิดปิดได้4แบบนะครับแบบแรกก็คือกดปุ่มเปิดท้ายรถจากตรงที่นั่งคนขับครับส่วนแบบที่2ก็ใช้รีโมทกดเปิดท้ายรถง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกคนครับตัวท้ายรถเนี่ยมันจะเปิดขึ้นสูงมากครับคนตัวสูงๆท้ายรถควรจะเปิดขึ้นสูงเพราะว่าเวลาเราเดินเข้ามาหัวเราจะได้ไม่ชนกับท้ายรถครับแต่คนที่ตัวเล็กๆตัวสั้นๆไม่ควรจะให้ท้ายรถสูงเกินไปเพราะมันจะเอื้อมไปเปิดไปจับเนี่ยยากครับดังนั้นตัวท้ายรถเนี่ยมันเลยสามารถที่จะตั้งค่าการเปิดได้ครับแบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการให้สูงแค่นี้เราก็กดอีกทีชึกแค่นี้เองมันก็จะสูงแค่นี้แล้วครับตัวนี้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเพดานด้านบนของที่จอดรถหลายๆที่บางทีมันมีงานระบบมีท่อมีอะไรต่างๆหรือเพดานมันเตี้ยตัวฝากระโปรงหลังมันก็ควรที่จะสามารถที่จะตั้งค่าได้ไม่งั้นมันจะไปกระแทกด้านบนครับ ส่วนอีก2แบบก็คือแบบมาตรฐานโดยการเปิดจากจุดเปิดท้ายรถตรงนี้ตามมาตรฐานปกติครับกับอีกแบบสุดท้ายแบบที่4ที่ผมชอบมากก็คือเวลาเราถือข้าวของเยอะๆเราสามารถที่จะแหย่เท้าเข้ามาแล้วก็ดึงเท้าออกถอยมานิดนึงมันก็เปิดให้อัตโนมัติเสร็จปุ๊บเนี่ยเราหยิบข้าวของอะไรต่างๆออกมามือก็ไม่ว่างอีกเราแค่เตะเข้ามา แค่นี้มันก็ปิดให้อัตโนมัติแล้วครับ มาดูพื้นที่ใช้งานด้านหลังบ้างครับมันจะมีพื้นที่ประมาณ500กว่าลิตรครับเก็บข้าวของได้เยอะพอสมควรตัวเบาะสามารถปรับพับลงได้โดยการกดปุ่มง่ายๆแบบนี้ครับเบาะที่พับลงไปแล้วเนี่ยมันจะเรียบแบบนี้เลยดังนั้นเราสามารถที่จะวางข้าวของได้เยอะครับความจุในการเก็บของมันจะขยายไปเป็น2เท่าเลยครับส่วนเวลาเราเดินทางท่องเที่ยวหรือไปซื้อของแล้วนั่งกันไป 3-4 คนมันก็สามารถที่จะพับเบาะแค่บางอันเพื่อเก็บข้าวของยาวไปได้แบบนี้ครับอย่างนี้ก็คือเราสามารถที่จะวางของด้านนี้ได้หรือ เราจะเอาอันนี้ลงอีกอันนึงก็ได้ก็สามารถที่จะวางของชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้โดยที่คนยังนั่งได้1 2 3 คนรวมถึงเราอาจจะนั่งกันไป4คนแล้วก็วางของชิ้นยาวๆแบบนี้ได้ครับรถรุ่นนี้มันมี detail ที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกหลายอย่างนะครับอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูคืออันนี้ครับคือมันจะมีแกนล็อกตัวนี้ที่พับอยู่ครับเราสามารถที่จะดึงเข้ามาแปะไว้แบบนี้แล้วก็พับเบาะ ตัวเบาะมันจะชัน90องศาครับทำให้เวลาเราเอาของทรงสี่เหลี่ยมใส่ลงไปมันจะสามารถวางเรียงของได้โดยใช้พื้นที่ได้กระชับและวางของได้ดีขึ้นครับพื้นที่ท้ายรถเนี่ยเขาไม่ลืมที่จะใส่ซ็อกเก็ตไฟมาด้วยเพื่อเราจะใช้งานเสียบนู่นชาร์จนี่อะไรต่างๆก็สามารถที่จะเสียบที่ด้านหลังได้ครับ สำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้นะครับ ไม่เลือกตัวคูเป้ก็เพราะคำนึงถึงการใช้งานของตัวเบาะหลังเป็นสำคัญครับเบาะหลังของรถรุ่นนี้มันจะนั่งสบายกว่าตัวคูเป้เยอะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อย่างแรกก็คือมันไม่ได้เป็นหลังคาลาดมันเป็นหลังคาปกติดังนั้นเนี่ยมันจะมี headroom มีพื้นที่มีปริมาตรที่ทำให้รู้สึกว่านั่งสบายกว่าครับองศาของเบาะและรูปร่างของเบาะรวมถึงความนุ่มของเบาะเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะนั่งเบาะหลังได้ยาวๆเวลาเดินทางไกลด้วยแต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเบาะหลังของรถรุ่นนี้มันเหมาะกับการนั่งสบายๆแบบ2คนครับ เพราะคนที่3ที่นั่งตรงนี้จะติดกับวงเพลาแบบนี้ซึ่งทำให้การวางเท้ามันไม่ได้สะดวกเท่าไหร่ครับดังนั้นเนี่ยการเดินทางไปเที่ยวไหนต่อไหนแบบครอบครัวถ้านั่งแบบพ่อแม่ลูก2คนถือว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่นั่งหลังครับด้านหลังอาจจะมี panoramic sunroof ด้วยครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรับแสงธรรมชาติมองท้องฟ้าได้ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นกระจก safety และติดฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนมากครับตรงนี้จะมีช่องปรับแอร์2จุดแต่ไม่มีตัวปรับอุณหภูมิแอร์มาให้นะครับอันนี้ต้องปรับจากทางด้านหน้าเลยส่วน USB ชาร์จเนี่ยจะเป็น USB-C 2 จุดตรงนี้ครับแล้วก็จะมีซ็อกเก็ต 12 โวลต์ไว้ให้เสียบตรงนี้ด้วยครับด้านหลังเบาะเนี่ยติดเก้าอี้เด็กได้นะครับมีที่เสียบแบบ ISOFIX ซึ่งมันก็จะเสียบแล้วก็ติดตั้งเก้าอี้เด็กได้ง่ายครับส่วนเวลานั่งทางไกลมีที่เท้าแขนแบบนี้พับลงมาได้จะวางแก้วก็วางได้2ใบแบบนี้ได้เลยครับรวมถึงสามารถที่จะเปิดเพื่อวางข้าวของอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆพวกโทรศัพท์มือถือเวลาเราจะชาร์จเราก็วางไว้ตรงนี้ได้ครับส่วนสภาพเบาะหลังของรถคันนี้ที่ผ่านการใช้งานมา2ปีเรียกว่ายังใหม่กริบจนดูเหมือนจะไม่มีการใช้งานเลยครับ มาดูที่นั่งคนขับบ้างครับ พื้นที่นั่งคนขับเนี่ยเขาออกแบบมาให้ทุกอย่างเวลาเราขับขี่มันมาอยู่ที่ตรงด้านหน้าคนขับ เพื่อให้เราสามารถที่จะมีโฟกัสกับการขับรถได้อย่างเต็มที่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องใช้งานแบบใช้มือเอื้อมไปไกลๆเลยนะครับทุกอย่างจะอยู่บนพวงมาลัยตัวพวงมาลัยสามารถที่จะปรับตั้งได้ง่ายเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สะดวกแบบนี้เลยครับส่วนการปรับเบาะเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเบาะได้จากตรง controller ที่อยู่ที่ข้างประตูซึ่งสะดวกไม่ต้องก้มหรือเอื้อมมือลงไปปรับครับถ้าเวลาขับทางไกลแล้วอยากจะได้เบาะรองน่องให้มันยาวขึ้นก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะรองน่องออกมาแบบนี้ได้ครับพอเราพอใจกับ setup ที่เราต้องการแล้วเราสามารถที่จะตั้ง memory โดยกดปุ่ม memory แล้วก็บันทึกลงไปได้เลยแล้วเวลาเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะปรับให้ตามที่เราต้องการครับการใช้งานเราสามารถที่จะกดปุ่ม Start ได้เลยครับ ตัวหน้าจอ 2 หน้าจอนี้จะใช้งานแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอสำหรับคนขับ ดูข้อมูลในการขับรถ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีตัว Navigator ที่แยกมาตรงนี้ แต่ตอนนี้ตัว Navigator ที่เป็นแผนที่แบบ Real Time จะมาอยู่ที่ตรงนี้แทนครับทำให้เวลาเราขับเราไม่ต้องเหลือบไปมองแผนที่ที่จอกลางละ ส่วนตัวหน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ Infotainment ที่เอาไว้ดูข้อมูลต่างๆของตัวรถ รวมถึงพวก Entertainment ต่างๆ อยู่ที่หน้าจอกลางนี้ จะเป็นระบบ Touch Screen นะครับ สามารถกดเลื่อนกดดูอะไรต่างๆ จากการสัมผัสที่หน้าจอโดยตรงได้ หรือจะใช้ตัว Touchpad ตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้ผ่าน Touchpad Controller ตรงนี้ก็ได้ครับ ซึ่งมันก็สะดวกสำหรับการใช้งานทั้งจากคนนั่งและคนขับรถเลยครับ ตัวพวงมาลัยเวลาดูเผินๆเนี่ยมันจะคล้ายกันกับตัว Minor Change ปี 2019 นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันจะมีdetail ที่แตกต่างกันตรงนี้ครับ ตัว Minor Change ปี 2019อ่ะมันจะมี Adaptive Cruise Control ด้วย ดังนั้นตัวตั้งค่าตรงนี้มันจะมีปุ่มสำหรับการตั้งค่า เว้นระยะห่างรถคันหน้าไว้ตรงนี้ ส่วนปุ่ม Cruise Control กับปุ่ม Speed Limit จะอยู่ด้วยกันที่ตรงนี้ครับ ในขณะที่รถตัว Minor Change ของ Minor Change ในปี 2021 คือคันนี้มันจะแตกต่างกันครับ คันนี้มันจะไม่มี Adaptive Cruise Control แต่จะเป็น Cruise Control แบบมาตรฐานครับ ดังนั้นมันจะไม่มีปุ่มตั้งค่าระยะห่างรถคันหน้าละ ก็จะแตกต่างกันที่ตรงนี้แหละครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่สามารถที่จะตั้งค่าให้ขับแบบ manual ได้ โดยการกดปุ่ม manual ตรงนี้ก็ได้ หรือการกดที่ตรง Paddle Shift ตรงนี้ก็ได้ครับ ปุ่ม Paddle Shift เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออ เราคงไม่ได้ใช้หรอก เราก็ขับออโต้ตลอด เราจะไปขับ manual เล่นๆ สนุกสนุกทำไม แต่ความจริงมันมีประโยชน์นะครับ เวลาเราขึ้นเนินชันๆ ขึ้นเขาชันๆ หรือลงเขาชันๆ เนี่ย การใช้เป็น manual ช่วยเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ขับได้ปลอดภัย แล้วก็ตรงใจมากขึ้นครับ ตัวรถคันนี้มันจะมีระบบช่วยการขับเยอะครับ อันนึงที่ผมชอบมากๆก็คือระบบ brake assist ครับ ระบบ brake assist ของเขาอ่ะมันจะเตือนเวลาเราจี้ตูดรถคันหน้าใกล้เกินไปแล้ว มันก็จะร้องเตือนติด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 ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราเบรกได้อย่างทันท่วงที แต่ถ้าเราลืมเบรกจริงๆ รถมันช่วยเบรกให้ด้วยครับ กับอีกอันนึงก็คือตัว hold brake ครับ อันนี้เวลาเราจอดติดไฟแดง หรือเวลาเราจอดเวลารถติด เราสามารถที่จะเหยียบแป้นเบรกลึกๆ 1 ทีครับ อันนี้มันก็จะกลายเป็นโฮเบรกอัตโนมัติ หมายความว่าเราสามารถถอนเท้าออกจากตัวเบรกได้เลย ตัวรถมันก็จะหยุดนิ่งเหมือนกับมีการเข้าเบรกมือไว้ครับ ส่วนเวลาเราจะออกตัวเราแค่เหยียบคันเร่งเบาๆ รถมันก็ออกตัวได้อัตโนมัติเลยครับ ถือว่าเป็นออปชันที่เบนซ์ทำมาให้คนขับใช้งานได้สะดวกมากครับ ตัวรถจะมีพื้นที่เก็บของเยอะนะครับ ก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของวางแก้วอะไรต่างๆทางด้านประตูด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับวางแก้ว 2 จุดตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเก๊ะสำหรับเก็บข้าวของได้ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบตัว USB-C เวลาเราเสียบสายชาร์จโทรศัพท์เราสามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ เพราะเขาเว้นร่องตรงนี้ไว้ให้สายมันผ่านอยู่แล้วครับ ตัวรถที่เป็นมาตรฐานยุโรปเวลาเอามาใช้งานที่เมืองไทยอ่ะมันจะมีความน่ารำคาญอยู่ 2 อย่างที่เราต้องทำใจครับ อย่างแรกก็คือมันจะมีปุ่ม Auto Start Stop เวลาเราไปจอดติดไฟแดงอ่ะเครื่องมันจะดับอัตโนมัติครับ บางทีเราจะรู้สึกว่าแอร์มันก็จะ drop รู้สึกน่ารำคาญ เขาก็เลยทำปุ่ม Auto Start Stop แบบ off มาให้ เวลาเราสตาร์ทรถก็ให้กดปุ่มนี้ทุกครั้ง เพื่อที่จะปิดระบบ Auto Start Stop ครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นที่น่าเบื่อสำหรับคนขี้หนาวครับ เพราะว่าแอร์ของรถยุโรปอ่ะมันจะเซตไว้ที่ 24 องศาครับ พอเราปรับขึ้นไปถึง 24 องศา มันยังเป็นแอร์อยู่นะครับ แต่ถ้าปรับสูงกว่านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นฮีเตอร์ครับ มันจะเป็นลมร้อนแทน มันจะไม่เป็นลมเย็นออกมาแล้ว อีกอันนึงที่เป็นระบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากของคนยุโรปอะครับ เขาจะตั้งค่าให้รถเนี่ยเมื่อขับไปประมาณสัก 30 นาทีระบบเนี่ยมันจะตัดให้มีอากาศจากภายนอกไหลเข้ามา เพื่อป้องกันคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมอยู่ภายในรถครับ ซึ่งยุโรปมันทำแบบนั้นได้เพราะอากาศในบ้านเขามันค่อนข้างสะอาดและบริสุทธิ์ครับ แต่เมืองไทยอย่างกรุงเทพอะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อากาศจากภายนอกเข้ามาในรถเนี่ยบางทีเราจะได้กลิ่นควันกลิ่นท่อไอเสียกลิ่นการจราจรบนท้องถนน ดังนั้นเราจึงต้องมาคอยกดปุ่มหมุนเวียนอากาศตรงนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งคนใช้รถยุโรปก็คงจะชินแล้วล่ะครับ สุดท้ายสำหรับพื้นที่ตรงนี้ที่ผมชอบครับก็คือมันจะมีปุ่ม SOS อยู่ตรงนี้ด้วย เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นขับรถไปในที่เปลี่ยว แล้วมีคนมาคุกคามเรา เราสามารถที่จะกดปุ่ม SOS แล้วเรียกหาความช่วยเหลือฉุกเฉินจากทาง Mercedes-Benz ได้ครับ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน พิกัดอยู่ตรงไหน เราสามารถพูดคุยสื่อสารขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลย ซึ่งปุ่มนี้ผมถือว่ามันมีค่ากับชีวิตเรามากครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุหนัก จนมีถุงลมนิรภัยมันเปิดใช้งานออกมา หน่วยบริการฉุกเฉินของเบนซ์เนี่ยเขาจะรู้อัตโนมัติว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุแล้ว เขาจะติดต่อเข้ามาเพื่อให้ความช่วยเหลือเราครับ เราก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเขาได้ จนกว่าเขาจะช่วยแก้ปัญหาจนเรียบร้อยครับ แต่ถ้าเราหมดสติไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ เขาจะส่งทีมช่วยเหลือทีมกู้ชีพมาหาเราณพิกัดที่เกิดอุบัติเหตุได้เลยครับ ซึ่งอันนี้มันไม่มีปุ่มวางสายนะครับ อย่ากดเล่น เพราะเขาต้องการจะอยู่กับเราจนกว่าจะช่วยเหลือเราจนเรียบร้อยครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยเป็นปุ่มโทรออกแล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับโทรหา call center เพื่อขอความช่วยเหลือในลักษณะของ personal assistant หรือเลขาส่วนตัวครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุหรือขอความช่วยเหลือใดๆครับ แต่จะเป็นเกี่ยวกับการถามข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ที่เราต้องการรู้ผ่านทางเลขาส่วนตัวของ Mercedes-Benz ที่เขาจัดมาให้ครับ โอเค ไปนั่งรถเล่นกันดีกว่าครับทุกคน ตัวรถเนี่ยมันเป็น keyless go นะ ก็สามารถกดปุ่ม start ได้เลยครับ แบบนี้ครับ พอ start แล้วเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าทำไมข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำงานเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าระบบเก็บเสียงของรถยุโรปโดยเฉพาะ Mercedes-Benz เนี่ยเขาค่อนข้างเก็บเสียงดีครับ โดยเฉพาะการใช้วัสดุซับเสียง และวัสดุที่ใช้ในการทำรถต่างๆ นี่จะเป็นข้อแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ราคาและคุณภาพรถมันแตกต่างกันครับ ไปกันครับ รถรุ่นนี้มันจะออกตัวในโหมด Comfort แล้วก็ใช้งานในโหมด Comfort เสมอนะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถที่จะตั้งค่าให้มันเป็นโหมดสปอร์ตโหมด eco ได้ตามใจเราครับ ซึ่งการที่ตัวระบบมันตั้งไว้เป็นโหมด Comfort เนี่ยมันก็ยังขับได้ค่อนข้างไฮบริดนะครับ ก็คือมีความเร็วความคล่องตัวในระดับที่เรียกว่าไม่ต้องปรับไปโหมดไหนก็ใช้งานประจำวันได้อย่างสบายใจอยู่แล้วครับ ตัวรถเนี่ยตามสเปคของโรงงาน เวลาใช้ในเมืองมันจะมีการบริโภคน้ำมันประมาณสัก 17 กิโลลิตรครับ ซึ่งก็ถือว่าประหยัดนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราขับนอกเมือง หรือขับแบบประหยัดมากๆ โหมด eco แล้วก็ขับดีๆ ตามสเปคเนี่ยเขาประหยัดได้ถึงประมาณ 20-22 กิโลลิตรเลย คือสเปคเนี่ยเหมือนกับรถ eco car เลยครับสำหรับการประหยัด ส่วนถังน้ำมันของเขาอ่ะจุได้ 66 ลิตรครับ ดังนั้นต่อถังถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองแบบคนปกติทั่วไปขับบ้างจอดบ้างรถติดบ้าง มันก็จะวิ่งได้ประมาณสัก 600-700 กิโลเมตรต่อถังเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ตัวรถยุโรปได้รับความเชื่อถือได้รับความนิยมทั่วโลกก็คือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยครับ รถคันนี้ได้มาตรฐาน NCAP หรือมาตรฐานความปลอดภัยยุโรประดับ 5 ดาวนะครับ ก็คือระดับสูงสุดละ ซึ่งตัวรถเนี่ยมันจะมีระบบ safety ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เรา 3 แบบครับ แบบแรกก็คือตัว Pre-Safe System ก็คือตัวช่วยป้องกันก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุครับ เพราะรถคันนี้มันมีเซ็นเซอร์รอบคันเซ็นเซอร์ 360 องศา มันก็เลยกลายเป็นมีตัวช่วยเยอะด้วย ซึ่งตัวช่วยพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วย ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน โปรแกรมควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติหรือตัว ESP ครับ ระบบช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลนช่องจราจรหรือตัว Blind Spot Assist ระบบช่วยเบรกหรือตัว Active Brake Assist ระบบ Brake Hold หรือตัว Adaptive Brake พร้อมฟังก์ชัน Hold ครับ แล้วก็จะมีตัวระบบช่วยรักษาระยะห่างกับรถคันหน้า ระบบจำกัดความเร็ว ระบบเตือนเพื่อนำรถเข้าศูนย์บริการ ระบบเตือนแรงดันลมยาง แล้วก็ตัวระบบเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ด้วย รวมถึงมีตัว Parktronic และ Active Parking Assist ช่วยให้เราเอารถเข้าที่จอดได้อย่างปลอดภัย ไม่ไปชนนู่นชนนี่ครับ ส่วนพวก Passive Safety ก็คือตัวช่วยเวลาเกิดอุบัติเหตุ มันก็จะมีตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง มีถุงลมนิรภัยด้านข้าง 4 ตำแหน่ง และก็มีม่านถุงลมนิรภัยด้านข้างไว้ป้องกันศีรษะอีก 4 ตำแหน่งครับ รวมถึงตัวโครงสร้างรถที่ออกแบบมาให้ช่วย save ผู้โดยสารที่อยู่ภายในเวลาเกิดอุบัติเหตุรุนแรงด้วย ซึ่งเราก็มักจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆครับ ว่าคนที่ขับรถยุโรปที่มีมาตรฐานสูงแบบนี้ ส่วนใหญ่เวลาไปเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ค่อยเป็นอะไรมากครับ ส่วนตัวระบบที่ 3 ก็คือระบบ Assist ที่เป็นตัว Assist โดยมนุษย์ ก็คือตัวปุ่ม SOS กับปุ่ม Mercedes Me ที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกก่อนหน้านี้ครับ ทุกคนครับ เวลาเราดูสเปครถกันเนี่ย เรามักจะเห็นคนเขาชอบพูดกันแบบเอ้ยรถคันนี้0ถึง100วิ่งเท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อัตราเร่งเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ ซึ่งผมต้องขอบอกงี้นะครับ เวลาเราเลือกซื้อรถหรือเราใช้รถจริงๆอะเราต้องดูวัตถุประสงค์ที่เราใช้เป็นหลักครับ รถคันนี้มันเป็นรถครอบครัวครับ มันเป็นรถอเนกประสงค์ มันไม่ใช่รถสปอร์ตที่ซื้อมาแล้วเอาไว้ซิ่งแข่งกับคนอื่นครับ อัตราเร่ง อัตราการทำความเร็วเขาทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับ แต่มันไม่ได้จัดจ้านขนาดที่เราจะเอาไปขับแข่งกับคนอื่น เอาไปขิงกับคนอื่นครับ ตัวรถเนี่ยมันถูก set up มาให้ comfort หรือสบาย เวลาเราขึ้นมาขับใช้อะเราจะรู้สึกว่ารถมันนั่งสบาย ขับแล้วมัน smooth อัตราการเร่งแซงพอใช้ได้ อัตราการทำความเร็วค่อนข้างดี แต่เวลาขับอะรู้สึกว่ารถมันหนึบ มันนุ่ม มันขับแล้วปลอดภัย นั่นแหละครับวัตถุประสงค์ของมัน เพราะว่าคนที่นั่งอยู่ในรถนี้กับเรา อาจจะเป็นคนในครอบครัวเรา เป็นคนที่เรารัก ที่เราอยากจะให้เขารู้สึกสบายที่สุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุด เราถึงเลือกรถลักษณะแบบนี้ครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกทุกคน รถคันนี้มันจะเป็นเกียร์มือนะ คือเวลาปุ่มเข้าเกียร์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D N แล้วก็ R รวมถึงตัว Park ด้วยก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย เบนซ์เนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าแรก ๆ เลยมั้งที่เอามาใช้ในรถหรูที่เป็นคนขับทั่ว ๆ ไปใช้งาน เขาเอามาไว้ตรงนี้ ซึ่งหลาย ๆ คนตอนแรกก็จะรู้สึกไม่ชินนะ แต่เชื่อไหม แทบจะทุกคนอ่ะที่ได้ใช้เกียร์มือของเบนซ์แล้วเนี่ยจะติดอ่ะจะชอบ เพราะมันใช้งานได้สะดวกมากๆเลยไม่ต้องเอื้อมมือไปไหนเลย จนเรียกว่าพอไปใช้รถคันอื่นแล้วไม่ชินเลยอ่ะใช้เกียร์มือแบบนี้รู้สึกชินกว่าเยอะเลยครับ และนี่ก็คือรถ Mercedes-Benz GLC 220d AMG Dynamic รุ่น Minor Change ของ Minor Change อีกที ซึ่งเป็นรถที่ออกมาในปี 2021 นะครับ ตัวรถคันนี้จดทะเบียนปี 2022 ครับ ไมล์ 69,000 ใช้งานมาราว 2 ปีเองครับ เป็นรถสภาพดีที่ทางทีม Carsuresure คัดมาให้ดูอีก 1 คันครับ ราคาป้ายแดงย้ำอีกทีนะครับ คันนี้ออกจากโชว์รูมราคาอยู่ที่ 3.699 ล้านบาทครับ แต่พอผ่านการใช้งานไป 2 ปี ราคาเขาเหลืออยู่ที่ 2.55 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับรถในเกรดเดียวกัน คันนี้ถือว่าราคาแข็งเลยครับ เพราะมันเป็นดีเซลล้วนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอยู่แล้วครับ รถจอดอยู่ที่โชว์รูม Carsuresure ถนนสิรินธรฝั่งตรงข้ามตั้งหัวเสงนะครับ โชว์รูมเปิดทุกวัน ใครสนใจก็แวะมาดูรถได้ครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ